สวัสดีสวีดัสค่ะทุกคนวันนี้ก็จะมาทำคลิปเรื่องเซอร์ไพรส์วันเกิดน้องนะคะทุกคน ถ้าทุกคนอยากรู้ว่าเรื่องจะเป็นยังไงแล้วก็พร้อมแล้วแล้วก็ไปรับชมกันเลยไปโอเคอย่างแรกเราไปที่บ้านกันเลยโอเคตัวละครเราอยู่ชั้นสองเดี๋ยวเราเรียกตัวละครจากตรงนี้เลยแล้วกัน เอาน้องเวนเดียดูมาพี่เวนเดียดำมา ขอไปเปลี่ยนชุดแป๊บนะทุกคนอะไรเนี่ยทุกคนโอเค เราจะเปลี่ยนชุดกันนะทุกคนไป เอาชุดไหนดี ใส่ชุดนี้ดีกว่าเนาะทุกคนเราเป็นอะไรไม่รู้อ่ะทำไมเราสึกช่างใส่ชุดนี้ดีโอเคไปทุกคน ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราก็ไปเริ่มกันเลย อย่างแรกไปที่ชั้นหนึ่งเลยโอเคเลอะพี่พี่หนูง่วงอ่ะงั้นก็ไปนอนสิน้องได้เลยพี่ไปส่งหนูหน่อยโอเคอดูได้เลยพี่อดัมไปอันนี้คำอะไรไม่รู้นะทุกคนอ่ะจะนอนเตียงไหนจะนอนเตียงนี้หรือจะนอนเตียงนี้นอนเตียงนี้พี่โอเคจะปิดผ้าม่านด้วยไหมปิดจ้ะโอเควันนี้วันเกิดน้องเราเราไปร้านเค้กดีกว่าวันนี้วันเกิดน้องเราเราไปร้านเค้กดีกว่านะวันเนี้ยไปร้านเค้กดีกว่าไปร้านเค้กกันเลย ขอโทษนะคะ พอดีว่ามีเค้กไหมอะคะ มีค่ะ มีค่ะ ขอเค้กที่ดีที่สุดในร้านนี้เลยค่ะ ได้เลยค่ะ ขอใหม่ๆเลยนะคะ งั้นเดี๋ยวทำให้ใหม่เลยค่ะ โอเคค่ะ อุปกรณ์มีอะไรบ้างคะ ขออนุญาตทำเองค่ะ ได้เลยค่ะ น้ำตาลหยิบไปเลยนะคะ โอเคค่ะ เฮ้ย บลูเบอร์รี่อยู่ตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็ต้องมีบลูเบอร์รี่ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ อ้าว ไม่มีโต๊ะอะค่ะ งั้น โอเค งั้นคุณผสมมือเลยค่ะ ได้เลยค่ะ โอ้ ขอบคุณนะคะ ที่มาซื้อ กี่บาทคะ ให้ฟรีค่ะวันนี้ ขอบคุณค่ะ น้องเรากี่ขวบนะ ใส่เทียนดีกว่า ใส่ได้ โอเค เทียนสองอันไปเลย โอเค เราต้องรีบกลับบ้านแล้วสินะ เดี๋ยวน้องรู้ เข้าไปชั้นหนึ่งเลยค่ะทุกคน โอเค เอาตัวละครของเรามา เฮ้ย เราไปชั้นสองดีกว่า ไป Happy Birthday น้อง เวนเดอดัม เอ้ย เวนเดอดู ส่วนเราก็เป็นเวนเดอดัม เดี๋ยว ไป Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดนะจ๊ะน้อง พี่สะใภ้วันเกิดนี่เหรอ ใช่ไง หนูขอกินเค้กเลยได้ไหมหนูหิว โอเคไปไปกินข้างล่างนะ แล้วของขวัญนะพี่ ยังไม่ได้เตรียมเลยน้อง แล้วน้องจะเอาอะไรล่ะของขวัญน่ะ เอาอะไรก็ได้พี่ เอาอะไรก็ได้งั้นไม่ต้องเอานะโอเคนะ เอาอะไรของพี่เนี่ย ไปเราไปกินกัน มีเทียนสองเทียนด้วยนะน้อง จริงเหรอพี่ จริงสิ อ่ะเนี่ย แป๊บพี่ไปเอาถาดก่อน ถาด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  ถาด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  โอเค ปิดก่อน โอเค ไปดีกว่า น้องพี่มาแล้ว นี่ เป็นยังไง อร่อยไหม ยังไม่ได้กินพี่ มีเทียนสองเทียนพี่บอกแล้วเนี่ย เทียน พี่ให้น้องกินเลย พี่ไม่กิน ได้เหรอพี่ ได้ เทียนอันนี้ก็กินได้แต่ต้องดับก่อนนะน้อง โอเค อร่อยมากเลยพี่ โอเค ไป ล้างจานให้พี่ด้วย อะไรของพี่เนี่ยล้อเล่น เราไปนอนกันดีกว่า เราไปอาบน้ำนอนกันดีกว่าน้อง ได้เลยพี่ ไหนๆก็มืดแล้วเนาะ ใช่ พี่ลืมไป ว่าพี่ต้องอาบน้ำให้น้องด้วย ใช่ หนูใส่ชุดอาบน้ำ พี่หนูใส่ชุดนี้ได้ไหม เพิ่งใส่ไม่นาน ได้ งั้นพี่ใส่ชุดไหนดี งั้น พี่ใส่ชุดนี้แล้วกัน โอเค นี่ โอเค วางไว้ แช่อ่างกันดีกว่าน้อง โอเค โอเค โอเคน้องเสร็จแล้ว เปลี่ยนชุดเลย น้องไม่หนาวเหรอใส่ชุดนี้ อุ่นพี่ โอเค นอนกับพี่ใช่ไหมคืนนี้ นอนเตียงนี้เหรอ นอนเตียงนี้แหละพี่ แป๊บนึงนะทุกคน ณหนึ่งปีผ่านไป เฮ้ย น้อง พี่หิวข้าวจัง ไปกินข้าวก่อนดีกว่า พี่พี่พี่ลืมไปเหรอว่าต้องแปรงฟันน่ะ จริงจริง แป๊บนึงนะทุกคนมันบั๊กอะ มันบั๊กนะทุกคน โอเคใช่ไงมันบั๊ก มันบั๊ก มันบั๊กอะเมื่อกี้ทุกคน โอเค โอเคแปรงฟัน ก็แปรงฟัน ก็ปิด เอาต้องกดด้วย โอเค แป๊บนึงนะทุกคน โอเคเสร็จ ไป ทุกคนอาจจะมีเสียงรถนะ เพราะว่าแม่เราไปตลาด เอ้ย เออพี่ขึ้นไปนอนดีกว่าหาย หายแล้ว อ้าว ก็ได้พี่ พี่นอนเตียงนี้ดีกว่า อ่ะ ไม่นอนใช่ไหม ใช่พี่ เฮ้ย วันนี้วันเกิดพี่เรานี่นะ เราแอบเอามือถือพี่เราอะ มาเซอร์ไพรส์วันเกิดดีไหมนะ ไม่ใช่สิ เราหมายถึงว่าแอบนัดเพื่อนอะ ใช่สิ ได้เลย แต่ก่อนอื่นเราก็ต้องมีเค้ก เหมือนที่พี่ เหมือนที่ปีที่แล้วพี่ทำให้เรา จริง วันเหมือนที่ปีที่แล้วพี่ทำให้เราจริงไหม เฮ้ย โอเคเพื่อนเรามาแล้ว เอาว่าไงหนูสองคน นัด ทุกคนแม่เรามาแล้ว แป๊บหนึ่งไม่เป็นไรหรอก วันนี้วันเกิดพี่หนูอ่ะลุง ใช่ครับ ใช่ครับ วันเกิดพี่เพื่อนผมครับ อ่ะไป เดี๋ยวลุงพาไปซื้อของ ต้องการอะไรบ้างอ่ะ เอาเค้กกับเทียนพอค่ะ อ่ะโอเค โอเค ไปเดี๋ยวลุงอุ้ม อือโอเค ไปข้างนอกกัน คุณตอนไหนที่พูดเบาอะนะ เราขอโทษนะ เดี๋ยวเราอาจจะพูดให้ใหม่ เดี๋ยวเราพูดให้ใหม่คือ เฮ้ย ตอนนี้ก็วันเกิดพี่เรา เราก็จะเซอร์ไพรส์วันเกิดแบบนั้น แม่หนูอัดเกมอยู่ เอาอันไหนจ๊ะ เด็กๆเลือกเลย งั้นหนูเอาเค้กอันนี้แล้วกัน อ้าว ขอโทษนะจ๊ะ กินไปแล้ว ไม่เป็นไรค่ะ ทำใหม่ได้ แล้วหนูทำเป็นเหรอจ๊ะ ทำเป็นค่ะ โอเค งั้นไปเอาบลูเบอร์รี่มานะจ๊ะ โอเคค่ะ เฮ้ย ผสม เย่ ได้แล้ว เทียนเลขสิบแปด พี่หนูขอแค่เทียนได้ไหม ไม่ต้องยกกล่อง ได้จ้า สิบแปดเหรอ โอ้ย ลืมไป ปีนี้พี่ชั้นสิบสี่นี่นะ ชึบ กด ขออนุญาตวางพื้นนะ วางไว้ตรงนี้ โอเค แป๊บนึงนะทุกคน โอเค ได้สีแล้ว หนึ่ง อ้าว อ้าวทุกคน อ้าวทุกคน อ้าว น้องกินไปอีกแล้ว โอเค ไม่เป็นไรทุกคน พี่หนูขออันที่พี่ทำอยู่แล้วได้ไหม ได้ เอาอันนี้ใช่ไหม เอาอันนี้อ่ะ พี่เอาอันนี้ ได้ดิ โอเค หนูขอถาดด้วยนะพี่ โอเค จะให้ตกแต่งเพิ่มให้ไหม ได้เลยเพ่ เอาบลูเบอร์รี่มาผสมดีกว่า ชุบ ดีจัง ลืมไป มันมีถาดสีเหลืองอยู่แล้ว ปลาลุงเสร็จ กลับบ้านดีกว่านะทุกคน เบาๆนะลุง งั้นลุงกลับบ้านก่อนได้ไหม ได้ ไป เรากลับบ้าน เออ ทุกคน อะไรเนี่ย โอเค สงสัยเราต้องไปร้านเค้กใหม่ โอเค จบกัน โอเค เราไปวนไปวนมา แต่ตอนนี้วัตถุดิบก็หมดแล้ว ไม่เป็นไร อ่ะ โอเค ทุกคนเราจะเพิ่มวัตถุดิบนะ เราจะใช้เป็นบลูเบอร์รี่นี่ไง เราจะใช้เป็นบลูเบอร์รี่ candy แล้วก็น้ำตาล โอเค แง่ทุกคน พี่ งั้นหนูขออันนี้แทนนะ โอเคไปทุกคน แผนเราล้มเหลวไปสองสามครั้งแล้วนะ โอเค อันนี้เอาจริงแล้ว เอาจริงแล้ว ให้ถึงบ้านแล้ว ไม่ต้องปลดล็อกหรอก เพราะว่าเป็นสแกนหน้าเรากับพี่สองคน ขึ้นไปชั้นสองดีกว่า เงียบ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  Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อะไรเนี่ยน้อง น้องสไปวันเกิดพี่เหมือนที่พี่ทำให้น้องปีที่แล้วเหรอ ใช่สิพี่ ขอบคุณนะ น้องกินด้วยกันไหม ไม่เอา หนูให้พี่กินคนเดียวเลย อ้าว แล้วไหนบอกว่าให้พี่กินคนเดียวอย่างเงี้ย เอ้า แล้วไหนบอกว่าให้พี่กินคนเดียว ขอโทษค่ะพี่ พี่งอนแล้ว นอนต่อดีกว่า ทุกคนหมดเวลาแล้วนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ